อืม อืม โอเค วันนี้ผมจะมา พามา ดู อ่า อ่าเขาเรียก ไปดูคลิปที่ผมทำมาทั้งหมด ใน Skibidi ฮะ The Skibidi Hunter นักล่า Skibidi Toilet โอเค มาดู part หนึ่งกันดีกว่า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ กดติดตามผมจนมาถึง หนึ่ง สี่ สามด้วยนะครับ เอามาดูกันต่อ แค่นี้ละ part หนึ่ง ไปดู part สองกันต่อดีกว่าทุกคน ไปเว้ย part สองก็ต่อจากตอนที่แล้วนะ ที่เป็นอะไรไม่รู้ แบบพี่สปีกเกอร์ก็ ทำที่ไททัน ไป แล้วก็ช่วย G-Man ในการ ทำให้ G-Man นี้มัน ไม่ ตุย เออ แล้วก็ต่อไปก็ตัดมาที่ภาพฐานมัน ท่านคาเมล่า ได้สลบแล้วก็ตัดจบคลิป
หลายๆคนอาจจะเข้าใจใหญ่กว่าไท้ยแลนด์
โอ อันนี้ไม่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วนั้น
อัน โอเคมาดูภาคสามกันต่อ
ผ่านมาทำงานหนักอะนอนน้อยออกกอง
เราตัดเลย โอเคมา ท่าน Titan Camera เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะ อ่า Titan Cameraman เนี่ย ได้ฟื้น ฟื้นขึ้นมาจาก จาก การ โอ้เห็นผิด จากการสลบนะ สลบสลบเลย แล้วก็ไปดูกันต่อ แค่นั้นเนี่ย แล้วพี่เขาอยู่ๆก็มีปรสิตจากไหนไม่รู้เลย เนี่ย โอ้อย่าเพิ่ง ถึงตัด แล้วก็มีปรสิตที่ไหนไม่รู้นะครับมาเข้าหลังแก เออ มี ปรสิตตัวเล็กจิดเดียว Skibidi ฝีมือ Skibidi แต่ เออก็มี Skibidi ไวพัดเนี่ย มา ไปที่ ตรงนี้ หลังพี่แก แล้วพี่แกก็ บินไปไหนไม่รู้แล้วก็ บินมาที่ไหนไม่รู้แหละ โอ้ภาพเป็นไรเนี่ยก็เจอกับ Skibidi ที่เป็นพวกก็เจอกับไททันคอกสแมนแล้วก็ ที่นั้นก็ยิง แล้วไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยด้านพี่นี้เนี่ยก็ยิงกระสุนอะไปหาเนี่ยก็ เลยทำให้พี่นะหยุดหยุดนิ่งแล้วก็ Skibidi ตัวนี้ก็ไปขัด ขัดเวลาเออ ขัดแค่อันนี้อัน ไอ้นี่ก็พยายามจะเอาบริสิทธิ์ออกแต่ว่าพี่ไททันสปิเกอร์แมนอะมาช่วยพอดีทำให้ไททันคอกแมนอะ โดนลำแสงที่เกิดพร้อมกันด้วยกันเนี่ย ยิงลงมาใส่ เออ แล้วก็ยกนิ้วโป้งใส่กัน เนี่ยแหละจบ part สาม ไปต่อทุกคนไปต่อไปต่อเว้ย ไปต่ออันนี้ทำเล่นๆนะครับ ผมไม่ทำเล่นๆเอออันนี้ก็ยิงไปใส่ จบ <laughs> ไปต่อไปต่อไปดูกันต่อ ต่อไป part ห้านะครับ part สามบวกสี่ โอเค อันนี้เนี่ยยิงกระสุนอะไปใส่อันนี้ทำก็เลยทำให้ตัวนี้เนี่ยมัน มันหายจากอันนี้แล้วอันนี้ก็บอกตัวนี้ก็บอกว่าฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ข้างบนฐานเลยนะ ทั้งสองก็เห็นระเบิดก็เลยรีบวิ่งหนีก่อน แล้วเขาก็ขี่หลังกันขึ้นมาแล้วก็ บอกแล้วไอ้นี่ก็บอกว่า เปลี่ยนเป็นโหมดควบคุม Skibidi เออ ไอ้เนี่ย แล้วก็มี Skibidi มาเขาก็เลยยิงกระสุนเนี่ยไปใส่แล้วก็ไอ้ Skibidi เนี่ยก็โดนควบคุมจากคาเมล่า เออแล้วก็มี Skibidi ตัวเนี่ย มาขัดขวาง ไอ้นี่เนี่ยก็เลยยิงใส่มัน อันนี้ก็ยิงระบบสกิปควบคุม Skibidi เอ้ยมันคือเผา Skibidi เออ จบ
สนามบินนานาชาติไต้หวัน แนนซี่ เพโลซี่
<coughs> มาดูภาพสุดท้ายนะ เอาภาพสุดท้ายจะเร็วไปหน่อยนะทุกคน โอเค อันนี้โรงงานพวกนี้กำลังผลิต Skibidi ตัวนี้อยู่ นะ นี่กำลังผลิตเลย มาหากันเนี่ย แล้วไอ้นี่ก็มาดูงานว่าเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรไม่รู้มา ก็มี ก็อะไรไม่รู้เนี่ย มา โดนพวกนี้ แล้ว cameraman ร้าน cameraman ก็โดน มันเหมือนเป็นปาดอะ เหมือน อ๋อ เหมือนอะไรกล้องมันบิดอะ ก็พัง แล้วเขาก็ ลัดก็ยิงไป แล้วอันนี้ก็ทำการปาดหัว ทำให้ หัวตัวนี้มันหลุด หลุดดอกกลายเป็นหัวคาเมล่า แล้วไอ้นี่ก็หยิบหัวนี้ขึ้นมา ก็เลยบอกว่าหัวนี้น่าจะใช้ได้ดีเลยแหละมั้ง แล้วก็เอาให้อันนั้น แล้วก็มา มาเรื่องมาเลย แล้วก็ไปเรียกไอ้นี่มา ไป ไป ไปมานะ อันนั้นนะ โอเค ไม่อ่านไม่ทันที แล้วก็มี cameraman คนหนึ่งเนี่ย ยิงลำแสงเลเซอร์เนี่ย เป็นลำแสงเลเซอร์ควบคุมเนี่ย ไอ้ ไอ้ตัวตรงเนี้ยก็พยายามหนี แต่ว่าอันนี้หนีไม่ แต่ว่าหนีไม่ทัน ไอ้ ไอ้นี่ก็มารายงาน แต่ว่าก็โดน จัดการ นะ แล้วก็จบคลิปนี้ไป เอาละ แค่นี้ก็มี คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ฝากทุกคนเนี่ย ติดตามช่องผมตรงนี้ด้วย ตรงนี้นะ ตรงนี้ ให้ไปถึง สองร้อย สักทีนะ สำหรับใครที่ ยัง ไม่ได้กดติดตามช่องผม อย่าลืมไปกดเลยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วย เยอะๆ แล้วก็กดไลค์เลยนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ครับคุณครับ ป่า บ๊ายบาย